สบายดีเพื่อนๆทุกคนเนาะจ้า มื้อนี้สาวบัวสิมาผัดหมี่หรือว่าຂົ້ວຫມີ່เนาะ ก็มาเบิ่งวัตถุดิบกันเลยจ้าว่ามีหยังแหน่ มีวัตถุดิบเราก็มีถั่วงอก น้ำปลา ซีอิ๊ว น้ำตาล ซอสหอย น้ำมัน ผงขนอ ผง ผงชูรส กระเทียม เส้นเล็กเนาะจ้า เส้นเฝอ คันทางฝั่งสาวบัวคำเว้าก็ว่าเส้นเฝอเนาะจ้า เราก็มาตั้งกระทะ เอาน้ำมันลงกันเลยเนาะจ้า วิธีแบบบ้านบ้านเฮ็ดกินง่ายง่ายเนาะ บ่ได้ใส่เนื้อใส่หยัง ผัดหมี่ ใส่เครื่องปรุงซื่อซื่อ ตามไปด้วยน้ำตาลทรายขาวเนาะจ้า ผัดกับน้ำมัน ผัดจนมันเหลืองพู้นเนาะจ้า ทิ้งไว้จนมันเหลืองมันขึ้นฟอดขึ้นมา ขึ้น เป็นฟอดขาวขาวขึ้นมา เฮ็ดจนน้ำตาลมันไหม้ขึ้นมาพอประมาณนี้นะจ้า ประมาณให้น้ำตาลมันสีเข้มเข้ม เพื่อเฮ็ดให้หมี่เรามันสีสันสวยงามเนาะจ้า มันเป็นฟอดเป็นฟองอากาศขึ้นมาจั่งซี้ เราก็ตามไปด้วยกระเทียมเลยนะจ้า กระเทียมที่เราสับไว้ คนคนคนให้กระเทียมมันหอม แล้วก็ตามไปนวม ตามไปด้วยน้ำ พอประมาณเนาะจ้า เราก็ปรุงตามใจชอบเลยเนาะตอนนี้ ใส่ทุกอย่างที่เราเตรียมไว้ ผงคนอร์ ผงรสดี ลืมไป ผงชูรส ปรุงตามความน้อยความหลายของของเราที่เฮ็ด น้ำปลาประมาณสองช้อน ซีอิ๊วขาว สามช้อน ซอสหอยแล้วแต่ไผสิมัก ไผบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้เด้อจ้า ใส่ไปจักช้อนหนึ่ง แล้วก็ชิมเบิ่งเนาะจ้า ชิมให้มันรสชาติที่เราชอบเลยตอนนี้ น้ำ น้ำผัดหมี่เรา น้ำຂົ້ວຫມີ່เราเลยตอนนี้ ปรุงให้มันแซ่บไปในตัวเลยตอนนี้ แล้วจะเอาหมี่เราลง เมื่อไล่รสที่เราชอบแล้วเราก็ตามไปด้วยหมี่ หรือว่าเส้นเล็ก เห็นบ่สีสันมันสิ สีเหลืองงาม ถ้าเราเจียวน้ำตาลไหม้โพด ผัดน้ำตาลไหม้โพดมันก็สิ สิขมเนาะจ้ะ เฮ็ดส่ำนี้สิพอดี ถ้าความเหลืองเราบ่พอใจ เราก็ตามไปด้วยซีอิ๊วขาว เอ๊ย ซีอิ๊วดำจักเล็กน้อย พอให้สีสันสวยงามเนาะจ้ะ คนไปเรื่อยๆ ถ้าว่าเส้น เส้นเล็กเรามันมันยังแข็งอยู่เนาะ เราก็เติมน้ำได้เรื่อยๆ จนกว่าเส้นเรามันสิอ่อน นี่เส้นเราก็อ่อนนุ่มดีแล้วตอนนี้ เราก็เอาถั่วงอกที่เราเตรียมไว้ลงเลย ปิดแก๊ส แล้วก็หมั่นเฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดให้เส้นมันสิบ่ติดกัน เราซาวจนมันเย็นเนาะจ้ะ เฮ็ดแนวนี้ไปเรื่อยๆ มันเย็นแล้วก็เอาสีหอมโรยลงเลย เส้นมันสิบ่ติดกัน หมั่น หมั่นเฮ็ดจั่งซี้ คี คีมันออก ส่ำนี้ก็เรียบร้อยก็กินได้แล้วพี่น้อง ตักใส่จานพร้อมรับประทานเลย ผู้ลางคนเขาก็เฮ็ดน้ำแจ่วหวานเนาะจ้ะ กินกับ เป็นใดพี่น้อง สีสันสวยงามน่ากินอยู่บ่ เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ถูกใจแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งกดไลค์ให้สาวบัวคำนำเด้อจ้า สาวบัวคำ channel B สอง จ้า มาเลยมาเลยมากินผัดหมี่แซ่บๆ ຂົ້ວຫມີ່แซ่บๆนำสาวบัวคำเด้อจ้า นี่ตำแตงพร้อมกินเด้อจ้า ก็ขอจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง สบายดี